ถึงเรื่องของพลังงานแล้วเนี่ยนะคะพอเป็นประเด็นรถ 80 คันขนกันไปขนาดนั้นเนี่ยหลายล้านลิตรเนี่ยนะคะเลยกลายเป็นประเด็นที่ปตท.ถูกพุ่งเป้าไปนะคะกับการถูกตั้งคำถามซึ่งกลุ่มปตท.เองก็ได้มีการออกหนังสือแถลงการยืนยันค่ะว่าไม่มีการส่งออกน้ำมันไปประเทศกัมพูชาเป็นนโยบายงดส่งออกมาตั้งแต่เดือนมิถุนายน 2568 และตระหนักถึงความมั่นคงของประเทศและพี่น้องประชาชนคนไทยเป็นสำคัญนะคะ หลังจากเพจดังแฉภาพขบวนรถน้ำมัน 80 คันปริศนาเตรียมขนน้ำมันกว่า 4 ล้านลิตรผ่านด่านช่องเม็กสปป.ลาวเป็นจำนวนมากอย่างผิดปกติและอาจเป็นเชื้อเพลิงสำคัญให้กัมพูชาในช่วงที่กัมพูชากำลังขาดแคลนหนักและอาจส่งผลกระทบต่อความมั่นคงโดยล่าสุดวันนี้กลุ่มปตท.ออกหนังสือชี้แจงโดยยืนยันไม่มีการส่งออกน้ำมันไปประเทศกัมพูชาตามที่มีข่าวปรากฏในสื่อมวลชนและสื่อสังคมออนไลน์ว่าพบการส่งออกน้ำมันเชื้อเพลิงไปยังประเทศกัมพูชา บริษัทปตท.จำกัดมหาชนและบริษัทในกลุ่มขอยืนยันว่ากลุ่มปตท.ไม่มีการส่งออกน้ำมันไปที่ประเทศกัมพูชาโดยมีนโยบายงดส่งออกตั้งแต่เดือนมิถุนายน 2568 และถือปฏิบัติมาตั้งแต่เกิดสถานการณ์ต่อเนื่องมาจนถึงปัจจุบันซึ่งเป็นสิ่งที่สอดคล้องกับนโยบายของกระทรวงพลังงานในการตระหนักถึงความมั่นคงของประเทศและพี่น้องประชาชนคนไทยเป็นสำคัญกลุ่มปตท.ขอเป็นกำลังใจและเคียงข้างทหารตำรวจและประชาชนในสถานการณ์ความไม่สงบตามแนวชายแดนไทยกัมพูชา